กิจกรรม one day trip ของพวกเรามีอะไรมั่งค่ะวันนี้เริ่มต้นด้วยการเดินทางค่ะ จากอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชเดินทางสู่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แวะมื้อเช้ากันที่นี่เลยค่ะลงดงติมซำแอนด์คาเฟ่กันเลยค่ะ มีอาหารให้บริการหลายอย่างเลยค่ะ เช่นติมซำข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูต้มเครื่องในหมูอาหารร้อนเย็นมีครบเลยค่ะทุกคนค่ะหลากหลายมากมายเลยค่ะอ้อน้ำชาคาเฟ่ก็มีค่ะแถวบริเวณร้านเน้นธรรมชาติและเป็นสไตล์วินเทจร่มรื่นและมีจุดเช็คอินหลายที่เลยค่ะทุกคนใครที่มีลูกหลานพาเด็กมาค่ะไม่เบื่อค่ะมีของเล่นด้วยพอเสร็จจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เราก็เดินตามกันต่อเลยค่ะ จุดปักเที่ยวลำดับที่2ไม่ไกลไม่ไกลค่ะพัทลุงเหมือนกันแต่เป็นอำเภอเมืองค่ะ ไปกันที่นี่เลยค่ะ เข้าเจียกพัทลุงค่ะ เรามาถึงที่นี่กันประมาณ 10 โมงค่ะ ที่นี่เขามีจัดงานด้วยค่ะ มีค่ายของแต่เป้าหมายเราไม่ได้มาซื้อของค่ะ เรามาเช็คอินถ่ายรูปกับดอกไม้ภูเขาตานตะวันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดเช็คอินที่สวยงามและน่าเที่ยวมากเลยค่ะนาเปลกับน้องทามห้าทางออกไม่เจอค่ะ เดินห้าทางออกกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เดินไปสักแป๊บค่ะ ไม่ไกลเราก็เจอจุดเช็คอินเลยค่ะ นี่คือตุงตานตะวัน และก็นี่คือจุดเช็คอินที่เข้าเจียกสวยงามมากเลยค่ะวิวเสร็จจากชมวิวตรงนี้ไปกันต่อเลยค่ะถ้ำน้ำลอดเข้าชัยส้นอยู่อำเภอชัยส้นจังหวัดพัทลุงค่ะ มีเรือให้บริการด้วยค่ะ เรือหนึ่งลำสามารถนั่งได้7คน รวมคนพายอีก2คน คนพายเรือจะพาเราไปชมถ้ำต่างๆค่ะ เป็นถ้ำน้ำลอดข้างในสวยงามมากเลยค่ะ แต่ละจุดทีละทีที่เรือพายผ่านจะมีจุดเรียกเป็นชื่อๆไปค่ะ นี่เลยค่ะที่เราเจอเป็นค้างคาวค่ะ อาศัยเยอะแยะมากมายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่มีอายุนานเป็นหลายๆปีค่ะ คนพายเรือพาชมไปพลางพาอธิบายสถานที่นั่นๆไปพลาง ฉันจำได้ไม่หมดค่ะ แต่ว่าเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูค่ะ บางจุดบางทีเราจะนั่งไม่ได้นะคะ ที่เรือเราต้องนอนค่ะ นอนชมวิวนอนชมถ้ำไปได้ตามรูปนี้เลยค่ะ ตามรูปที่ให้ชมเลยค่ะทุกคนค่ะสวยมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ลอดถ้ำน้ำแบบนี้ค่ะ มีปลาด้วยค่ะ มีปลาดุกอาศัยอยู่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เขาจะว่ายตามเรือที่เราพายไปเลยค่ะทุกคนค่ะ คนพายเรือจะมีไฟฉายส่องให้เราหนึ่งดวงค่ะ เราได้เห็นทางได้เห็นชมความสวยงามของถ้ำค่ะถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยมากแล้วก็เป็นที่น่าจดจำมากเลยค่ะทุกคน คนเรือที่พายก็น่ารักมากค่ะ เขาจะคอยเตือนให้เราระวังหัวระวังมืออย่าไปจับขอบเรือค่ะ
ระยะเวลาในการล่องเรือไปกลับประมาณครึ่งชั่วโมงภาพที่ถ่ายให้พวกเธอดูเป็นภาพขาออกที่เราออกจากถ้ำออกจากอุโมงค์นี้แล้วค่ะ
ค่ะ
เด็กๆตื่นเต้นแล้วก็น้องทามเขาสนุกมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเที่ยวแบบนี้ เขามีความสุข ทุกคนมีความสุขค่ะ
จุดต่อไปที่เราจะไปเที่ยวค่ะ ไปสักการะไหว้พระที่นี่เลยค่ะ วัดเคียนบางแก้วอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงเหมือนกันค่ะ ตอนนี้น้องตามก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้เตรียมสักการะไหว้พระกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดินเดินวิ่งวิ่งจับจับกันไปค่ะ เก่งค่ะไม่ต้องจูงไม่ต้องไล่เขาเดินเองไปไหว้พระเองค่ะน่ารักมาก
แวะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็แวะไม่นานนะคะทุกคน แวะประมาณ 20-30 นาทีค่ะ แวะแป๊บเดียวค่ะทีนี้แวะไหว้พระแค่นั้นเองค่ะทุกคนค่ะ
เสร็จจากไหว้พระแล้ว
จุดที่5คือจุดอาหารเที่ยงเลยค่ะ ร้านนี้ร้านทิวทัศน์
ตั้งอยู่ที่ถนนเข้าใจส้นอำเภอเข้าใจส้นจังหวัดพัทลุงเหมือนกันค่ะ จุดที่5จุดปักเถียงของเราค่ะ
คนจัดทริปทริปนี้วางแผนได้ดีมาก จุดนี้เป็นจุดที่5จุดปักเถียงกินข้าวกันพอดีเลยค่ะ วิวร้านสวยมากเป็นธรรมชาติ บริเวณร้านอยู่ติดกับทะเลค่ะ แต่เป็นทะเลสาบนะคะ ไปถึงกอาหารพร้อมแล้วค่ะ
มีหลายเมนูให้เลือกมากมายค่ะ ผัดผักต้มยำ ยำผักกูด เมนูกุ้ง เมนูปลาหมึกมีครบเบ็ดเสร็จเลยค่ะ กินข้าวไปด้วยชมวิวไปด้วยฟินมากเลยค่ะทุกคน พอเรากินข้าวเสร็จกันเนี่ยค่ะ มาถ่ายรูปชมวิวกันที่ริมทะเลสาบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมากวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกค่ะ อากาศไม่ร้อนค่ะพอใกล้จะกลับก็ถ่ายรูปค่ะทุกคนถ่ายรูปกับป้ายร้านทุกคนมีความสุขสนุกมากเลยค่ะถ่ายรูปรวมพลกันตรงนี้เลยค่ะ
กินข้าวเสร็จจากร้านนี้ก็ไม่นานเดินทางกันต่อค่ะ จุดต่อไปคือจุดที่6ค่ะ ภูนาเลคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ เป็นร้านกาแฟคาเฟ่ที่สวยมากร้านร้านหนึงเลยค่ะ บริเวณร้านอยู่ติดทะเล กว้างขวางสบาย มีเก้าอี้บริการด้านนอกและห้องแอร์ข้างในค่ะ เมนูกาแฟมีเยอะมากเลยค่ะ
ฉันได้เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วทำไปง่ายง่วงเลยค่ะทุกคนค่ะถึงเวลากลับกันแล้วปอกกลับกันนี้เลยค่ะค่ากลับป้าเปียสัญญาว่าจะซื้อของเล่นเซเว่นให้น้องทามสักหนึ่งชิ้น ได้ไปแล้วหนึ่งชิ้นมีความสุขกลับบ้านได้อย่างบายใจเลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ